เอาเขียงเอาเขียง ผู้ที่ใส่เสื้อกั๊กกรุณาครั้งแรกจะได้ปักเข็มกาชาดหนึ่งอะไรครับ หรือจะลุยน้ำไปก่อนตรงไหนมันว่างที่ลุยน้ำอ้าวมันดีอยู่แล้ว จุดนี้นะครับ จะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งใจใจอ่อนนะครับจากเรา ส่งทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก หนูที่มาบริจาคโลหิตวันนี้ คุณนายสมจิตจ๋าเชิญจ้า ครับ ถ้า ตายแล้วอย่าเพิ่ง เอาวาง เต้นแล้วตื่น เต้นแล้วตื่น อืมมันนายกนายกนายว่าเต้นแล้วตื่น มองดูภาพ
ร่วมกัน จัดงานวันบริจาคโลหิตโลกนะคะซึ่งทั่วโลกนะคะ รณรงค์ในการรับบริจาคโลหิตกันเราก็จะวันไหนๆก็เหมือนกัน นะคะการบริจาคโลหิตก็เป็นสิ่งที่ดีได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะก็เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะคะเหมือนกับยิ่งกว่าการ ทำบุญในอีกหลายๆรูปแบบนะคะการเป็นคนดีก็ ไม่เพียงพอ นะคะเรายังต้อง ทำกิจกรรมหลายอย่างเพื่อสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในรูปแบบต่างๆการบริจาคสิ่งของการบริจาคโลหิตนะคะก็เป็นการต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ว่าจะพอนะครับเลือดจำเป็นจะต้องมีการสต็อกหรือเก็บคลังเลือดไว้มากๆนะครับโดยเฉพาะ
ต้อนรับผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิต กรุ๊ปโอ กรุ๊ปกรุ๊ปโอ กรุ๊ปเอ กรุ๊ปบี กรุ๊ปบี